สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเปรี้ยวนะคะ จะมา unboxing iPad Air 4 ค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เราต้องสั่ง iPad มาใหม่นะคะ ก็เพราะว่า iPad mini อันเก่าของเรานะคะเขาไม่ว่ามันไม่เรียกว่าพังนะคะ ทุกคนแต่เราไม่กล้าใช้อ่ะมันเขากำลังจะสู่ขีดแล้วค่ะไม่เรียกว่าพังนะคะ ทุกคนแต่เราไม่กล้าใช้อ่ะมันเขากำลังจะสู่ขีดแล้วค่ะ คืออันนี้นะคะเราใช้มา 8 ปีแล้วเนาะคือทนทานมากเลย แต่ตอนนี้มันแยกจากกันแล้วกำลังจะพังแล้วนะคะ ทุกคนทางบ้านก็เลยสั่งมาใหม่นะคะ นี่แทนอันเก่าที่พังไปนะคะบ๊ายบายโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ iPad Air 4 เนี่ยเขาทำมาถึง 5 สีเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะให้เพื่อนๆเดานะคะว่าน้องเปรี้ยวสั่งสีอะไรมา ทุกคนเดาถูกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะคะทุกคน แล้วก็ฉีกตรงนี้อ่ะ นี่นะคะทุกคน ซึ่งสีที่เราได้ก็คือสีเขียวค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้แค่ดูกล่องบอกว่าสวยแล้วนะ <laughs> โอเค เราจะเริ่มแกะกันเลยนะคะทุกคน แกะ อ้าว ฉีกออกเลยแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ นี่นะคะทุกคน เป็นหน้าจอ ไม่เห็นสีเขียว เราต้องรอก่อน ค่อยๆแกะนี่นะคะทุกคน สีที่เราสั่งมาก็เป็นสีเขียวนะคะโอ้โหน้องเป้ว่ามันสวยมากเลย สีเขียวพาสเทลนะคะโอ้โหเอานะคะโอ้โหน้องเป้ว่ามันสวยมากเลย สีเขียวพาสเทลนะคะโอ้โหสวยอะแล้วก็วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แล้วก็มาดูอีกนะคะว่าเขาให้อะไร นี่ก็น่าจะเป็นคู่มือนะคะ ใช่เลย แล้วเขาก็จะมีเป็นสายชาร์จมาให้นะคะ แล้วก็มีหัวชาร์จมาด้วย นี่นะคะทุกคนเขาก็จะให้ทั้งหมดในกล่องมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะคะว่าเป็นยังไงค่อยๆฉีกออกนะ นี่นะคะทุกคนตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหสวยนะสวยสีเขียวนะคะก็จะเป็นแบบนี้
น้องเปรี้ยวสั่งหน่วยความจำที่เท่าไหร่คะ
เราสั่งความจุมาทั้งหมด64กิกะไบต์นะคะแล้วก็ อันนี้64กิกแล้วก็ความยาวหน้าจอคือ 10.9 นิ้วมั้งน้องเปียจำไม่ได้นะคะอันนี้น่าจะประมาณนั้นแหละโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เสริมที่เราสั่งมากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะอุปกรณ์เสริมกันเลยนะคะ เราก็สั่งมาเป็นฟิล์มกับเคสนะคะ โอเค น้องเปรี้ยวก็สั่งมาจาก Lazada นะคะเพราะว่า ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ มีหลายแบบให้เราเลือกเนาะเคสนะคะ โอเค ห่อแน่นหนามาก แล้วก็ค่อยๆฉีกนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวน้องเปรี้ยวจะใส่ให้ดูนะคะทุกคน น้องเปรี้ยวก็ได้ทำการติดฟิล์มแล้วก็ใส่เคสเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนเดียวนะคะน้องเปรี้ยวก็ต้องกดเริ่มต้นกันนะคะน้องเปรี้ยวติดตั้ง ID แล้วแหละแล้วก็กดเลยนะคะทุกคนนี่นะคะ กดเลย นี่นะคะทุกคนเราก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเปรี้ยวจะให้ดูเคสนะคะเคสที่เราสั่งมาก็จะเป็นเคสใสนะคะแล้วก็มีขาตั้งด้วยที่เราสั่งเป็นเคสใสเพราะว่าเราจะให้มันเห็นตัวเครื่องสีเขียวนั่นเองมันน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนเคสเขาก็มีขาตั้งด้วยนะคะ ที่ใช้นะคะ แล้วก็เลื่อน ยกตรงนี้ขึ้นนะคะทุกคนนี่ แล้วก็สามารถตั้งได้เลยนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วเวลาเราจะเก็บขาตั้งนะคะ แล้วก็ เลื่อนเก็บเหมือนเดิมได้เลยนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Kawisara Station ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ